สวัสดีครับผม FC ช่องยูทูบบ่าว ตจว ครับผม มาคือเก่าล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี้มาตอนเช้าๆ ครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลา 6 โมง 40 ครับพี่น้อง วันที่ 13 ครับ 13 มกราคม 65 ครับ นี่นะครับ อยู่ศูนย์การเรียนรู้ปลูกผักอินทรีย์ปลอดสารพิษคือเก่าล่ะครับ บ้านโนนสะอาดนี่นะครับ เบิ่งครับ อันนี้คืออีสานใต้เด้อครับ บรรยากาศโดยรอบๆ ครับ เบิ่ง อยู่แปลงผักปลอดสารพิษครับ แถวนี้บ่มี แทบจะมองหยังบ่เห็นเลยครับ ขึ้นไปนี่ปกติสิเห็นวัดเด้อครับพี่น้อง เบิ่งครับ บรรยากาศ 6 โมง 40 แล้วนะครับ ก็ยังจั่งซี้ครับ 6 โมง 40 โอ้ อากาศ อีสานใต้ครับ แต่ว่าบรรยากาศนี่เหมือนกับอยู่เชียงใหม่เชียงรายเลยครับ อยู่ดอยนะครับ ก็ถือว่าก็ฝนบ่ได้ตกนะครับ แต่ว่าเป็นน้ำหมอกล้วนๆ ครับ ตกก็ตกแต่มื้อก่อนนี่แหละครับ หมอกคักแน่ครับพี่น้อง นี่พี่น้องเพิ่นขึ้นมาแต่เช้าแล้วครับ มาหาเก็บผักแล้วครับ ยายเจ้าคือนั่น มันมาเก็บหยัง
เก็บแตง
ถั่วไปขาย แตงไปขายนะครับ มาตอนเช้าๆ มันบ่แม่นน้ำหมอก โอ้ย หมากถั่ว นี่ครับ หมากถั่ว ปลูกส่ำนี้ก็ได้อยู่ครับ มันปลูกมันขายก็ได้เนี่ยทุกคน น้ำหมอกมันแฮงเนี่ย ชมครับ มันแตง มันได้เก็บสองหุ่นสามหุ่น แต่ว่าพี้ล่ะครับ มีบักถั่วงาม แต่ว่าก็บ่หลายครับพี่น้อง บ่ทันได้พอเก็บดีปานใดดอกครับ แผงก็บ่ยาวดอก เอาครับ ชมบรรยากาศครับ ตอนเช้าๆ อันนี้ภาคอีสานนะครับ ภาคอีสาน อีสานใต้ บ่แม่นอยู่เทิงภูนะครับ ที่ราบ แต่ว่าพอวันอยู่วันดอยอินทนนท์นั่นเนาะ <laughs> เชียงใหม่เชียงราย <laughs> ข้อยก็งึดคือกันล่ะ ตื่นขึ้นมา รถข้อยข้างในเปียกเบิดเนาะ อายไปถืกแหม เนี่ย เที่ยวป่า เที่ยวป่าผักเนี่ย <laughs> ถ่ายรูปกับอันดอกไม้ก็มีคือกัน อันนี้ผู้กำลังปลูกใหม่ น้ำหมอกที่งามหมดแล้วครับ ผักผู้ปลูกใหม่ครับผม แตกกอพะยะ นี่มื้อนี้ผมย่างอยู่ถนนครับ สวยงามครับพี่น้อง ผมสะออนบรรยากาศครับ แต่ก่อนเคยเห็นแต่ภาคเหนือลงนั่นมา อันนี้ภาคอีสานนี่ครับนี่ แทบจะมองบ่เห็นหยังครับ มองบ่เห็นอยู่ประมาณ 50 เมตรก็มองบ่เห็นครับ ผมสิไปถ่ายแปลงบักถั่วให้ครับ หมอก ผักก็จั่งเคยล่ะครับ เคยเห็น เคยเช่นเดิมเช่นเคยก็ถ่ายไป พี่น้องบ่ทันได้เคยเห็น เบิ่งครับนี่ นี่ก็กำลังใหญ่ครับ อีก 2 อาทิตย์ก็พอแล้วครับนี่ คะน้าเห็ดหอม อันนี้มื้อก่อนก็ออกดอกแล้วครับ อันนี้เป็นดอกผักอันนั้นเด้อครับนี่ สลัดครับ สลัดกุหลาบ นี่ครับ คะน้าเห็ดหอมต้นใหญ่ๆ ครับ ดอกอวบๆ นี่ครับ เพิ่นก็เก็บขายแหน่แล้วครับ โอ้ย สะออนนะครับพี่น้อง ดูต้นครับ อาดลาดครับผม อันนี้ผักกาดกวางตุ้งครับ ดอกงามบ่พี่น้อง อันนี้ดอกไม้เพิ่นก็ปลูกไล่แมลง ปลูกเพื่อความสวยงามครับนี่ นี่ครับ โอ้ ผมสะออนครับผม สะออนหลายครับ บรรยากาศ นี่ อันนี้เพิ่นก็กำลัง อันนี้กำลังหว่านไว้ถ้าแปะ ถ้าเพื่อได้เอาไอ้หมู่นี้ออกครับ แปะ มาเลือกซื้อเลือกชมเลยครับผม บรอกโคลีครับ สดๆ กะหล่ำหัวใหญ่ๆ กะหล่ำปลี อันนี้ขาวปลีนี่ครับ ไม่ใส่สารนะครับ ปลอดสารพิษครับผม พี่น้องก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับ โอ้ มื้อนี้ผมย่างอยู่แปลงพี่นะครับ ผักมากมายหลากหลายครับ มาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ เลือกซื้อเลือกหาครับ พออยู่พอกินหลายอย่างครับผม บรรยากาศเป็นจั่งซี้แหละครับ 6 โมง 40 6 โมง 50 ไปแล้วครับพี่น้อง กะหล่ำห่อพี่น้องกันนะครับ มีคนห่อ กำลังห่อก็มีครับ แทบบ่เห็นหยังเลยครับผม ผมย่างมาแวบเดียวครับ หันหลังไปครับ เบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ย 6 โมง 40 แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นไม้ก็บ่ไกลครับ นี่ผู้เพิ่นปลูกถั่วนะครับ นี่รกแล้วเพิ่นก็ปลูกใหม่ คาดว่าปีนี้ก็สิอยู่พู้นล่ะครับ ประมาณต้นๆ มีนาพู้นล่ะครับ ค่อยสิเบิดครับ เพราะว่าน้ำก็หลาย อากาศก็ดี ก็ปลูกได้หลายครับ พู้นครับ คักแน่ครับ มาได้ครับผม ถ้าช่วงเช้าก็พี่น้องก็มาช่วงนี้นะครับ ช่วงเช้าก็ 2 โมงเช้า โมงหนึ่ง 2 โมงครับ เพราะว่าเพิ่นก็ออกมาแล้วครับ แต่ว่ามีแม่ค้าแม่ขายมาประจำนะครับผม ถ่ายกะหล่ำให้พี่น้องเบิ่งว่ามันหัวส่ำใดครับ นี่ครับกะหล่ำ กะหล่ำหัวส่ำนี้เพิ่นขาย 20 หรือ 25 บ่ ผมก็บ่ได้ถามพี่น้องมาคือ เพิ่นนั่นแล้ว เพิ่นตัด อันนี้น่าจะแม่นบรอกโคลีนะครับ เพิ่นตัดบรอกโคลีแล้ว เพิ่นก็ปลูกสลัดครับ แต่ว่าปีนี้สลัดขายดีครับพี่น้อง เคียๆ ครับ เคียๆ นี่มีแต่แถมนะครับพี่น้องเอ้ย อันนั้นแปลงกระเทียมเพิ่นครับ อาจสิบ่มองเห็นไกลนะครับ แต่ว่าบรรยากาศให้เบิ่งครับว่ามันเป็นแบบใดครับ หมอก อันนี้เขียว ไอ้นี่เขียวปีครับนี่ ผักกาดคั้นส้มครับ นี่กะหล่ำดอก กำลังดอกบ่ใหญ่ครับ ดอกน้อยๆ เพิ่นอยู่ใต้ฮ่มไม้นะครับ โอ้ ครับ เหลียวฮอดบ่สุดแปลงครับมื้อนี้ นี่ขนาดวัด ผมอยู่ไกลๆ บ่ 30 เมตรนี่ครับ เหลียวบ่เห็นครับพี่น้อง ผมบ่ทันได้ย่างทั้งแปลงอยู่ กะหล่ำสามต้นเด้อนี่ครับ กะหล่ำอยู่เขียวปีครับ สามต้นครับ สลัด อันนี้สลัดกุหลาบครับนี่ มันห่อนะครับ คะน้าเห็ดหอม เพิ่นจ่งไว้หยังบุ เพิ่นคือบ่เอาไปกินบุพี่น้อง เบิ่งต้นนะครับ คะน้าเห็ดหอมครับ สวยงามครับพี่น้อง ฝั่งนี้ผมบ่ได้ย่าง นี่เพิ่นก็ปลูกบักเขือเคียครับ สลับแปลงไป เขือเคียก็มีแต่หน่วยใหญ่ครับ บ่ทันได้สุก โอ้ย โอ้ ผักกาดดอกครับ อันนี้ของเพิ่นงามเลยครับนี่ หัวบักใหญ่เลยครับ ครับ มันงามครับ แต่ต้นนี่เพียงหัวเข่าครับ สะออนครับ อันนี้ผมบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อครับ หัวมันครับ เพิ่นเริ่มขายแล้วครับนี่ โอ้ เบิ่งกะหล่ำครับพี่น้อง กะหล่ำครับนี่ นี่ครับ กะหล่ำงามๆครับ แต่ว่าคือสิบ่ทันได้พอขายครับ เพราะว่าผมบ่ทันได้เห็นเพิ่นเก็บครับ แปลงนี้ยังเต็มอยู่ครับนี่ ยังเต็มอยู่ครับ บ่ทันได้พอเก็บครับ ยังเต็ม เต็มอยู่ครับ เต็มอยู่ มันจะอ่อนครับผม ครับผม อันนี้ผักกัน ไอ้ขาวปีครับ เพิ่นขายแล้ว มาเบิ่งอีกแปลงหนึ่งครับ แปลงนี้เพิ่นเริ่มเก็บขายแล้วครับนี่ เก็บขายสิเบิดแล้วครับ มันหัวใหญ่ๆครับ ใหญ่เด้อครับ เบิ่งมือผมครับ บ่แม่นว่าบ่ใหญ่เด้อครับ ใหญ่แก่นๆครับผม นี่ครับ แก่นทุกหัว ใหญ่ทุกหัว ปลอดสารพิษทุกหัวแล้วครับ นี่ครับ มาเลือกซื้อเลือกชมเลยครับ น้ำหมอกครับ เบิ่งครับ เหลียวกลับไปบ่เห็นหยังแน่ๆครับ ครับ บ่เห็นหยังเลยครับ เบิ่งบรรยากาศครับผม บ่เห็นหยังเลยพี่น้อง นี่ก็เขียวปี นี่ก็สลัดกุหลาบครับ ปลูกจนพี่นะครับ อันนี้ฮอดต้นวัดแล้วครับ มื้อนี้อาจสิมองเห็นบ่ไกลนะครับพี่น้อง ผักอีตู่ ตู่ลาวครับ มีหลากหลายครับพี่น้อง นี่ รถผมยังบ่เห็นเลยครับ ไกลๆครับ เนี่ยบรรยากาศครับผม อาจจะเป็น 6 โมง 45 50 ครับ บ่เห็นนี่เลยนะครับพี่น้อง มืดครึ้มนะครับ ฝนบ่ได้ตกนะครับพี่น้องเอ้ย เอาครับ มาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ นำกันนะครับ ว่าบ้านเฮาเป็นไงครับ อีสานบ้านเฮาเป็นไงครับ สถานการณ์เป็นจั่งใด อากาศแปรปรวนเป็นไงครับผม เป็นจั่งซี้แหละครับ นี่ครับ 6 โมง 40 ครับผม 40 50 ไปแล้วครับ เกือบ 7 โมงนะครับ อากาศก็ยังเป็นจั่งซี้อยู่ครับผม เอาครับผม คลิปนี้ก็จากลาไปด้วยเพียงแค่นี้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศแปลงผักก็หมอกหนาๆ นี่ครับ 6 โมง 50 ครับ เอา ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจว แหน่เด้อครับผม สิได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับ มีเหื่อมีแฮงครับ มีกำลังใจครับผม คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณพี่น้องผู้กดไลค์กดแชร์ คลิปนี้สวัสดีครับ